สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คน ลัคนาราศีกันย์นะครับในเดือนพฤษภาคม 2564 ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปนะครับแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนพฤษภาคม 2564 ซึ่งเป็นเดือนที่ 5 ของปีแล้วนะครับ เหลืออีก 1 เดือนก็จะ ครึ่งปีแล้วนะครับยังไงก็มีอะไรวางแผนไว้จะทำอะไรก็รีบทำซะนะครับเพราะว่าวันเวลาไม่เคยรอใครนั่นเองนะครับ แต่เวลาทำอะไรก็อย่าหลับหูหลับตาทำนะครับพยายาม ใช้ความคิดสตินะครับนิดนึงในการตัดสินใจทำเพราะว่าคนแต่ละคนเนี่ยถ้าเผื่อทำอะไรไร้ทิศไร้ทางเนี่ยผลเสียหายจะตามมาแล้วเกิดผลล้มเหลวนั่นเองแต่ถ้าเราทำอะไรด้วยสติ มีสติก่อนสตาร์ทนะครับสามารถ แก้ไขสถานการณ์แล้วก็เป็น เขาเรียกว่ามันอยู่ในการควบคุมการดูแลของเราแล้วก็อยู่ใน control ของเราได้อะไรประมาณนี้ก็จะสามารถหมิ่นกลับไปในทางที่ หมิ่นเหม่กลับไปในทางที่สำเร็จได้ง่ายอะไรแบบนี้นะครับและประสบความสำเร็จได้ง่าย ทีนี้เรามาเริ่มต้นนะครับด้วยการโคจรโยกย้ายราศีของดวงดาวต่างๆนะครับโดยภาพรวม จะมีการโคจรย้ายราศีทั้งหมด4ดวงครับค่อนข้าง กลางๆไม่มากไม่น้อยจนเกินไปกำลังดีและมีดาวศุกร์นั้นโคจรย้ายราศี2รอบนั่นเองนะครับ เริ่มต้นกันที่ ดาวประจำ ตัวหรือดาววาสนาของเราเลยนะครับก็คือดาวพุธดาวพุธเนี่ย ตอนนี้โคจรอยู่ในราศีพฤษภแล้วนะครับ ก็อยู่ในเดือนศุกร์เนาะก็ถือเป็นคู่ธาตุที่ดีเพราะว่าเดี๋ยวดาวศุกร์จะย้ายในวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 เข้าสู่ราศีพฤษภได้ตำแหน่งเกษตรนั่นเอง พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำนะครับหมายถึงมีเสน่ห์อยู่ในภพสุภะครับก็หมายถึงว่ามีเสน่ห์มีคนนิยมชมชอบเกิดความคือหมายถึงว่าคนดึงดูดคนมาช่วยเราให้เกิดประสบความสำเร็จเพราะสุภะหมายถึงความสำเร็จหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองหมายถึงความสุขแต่ นะครับต้องระวังอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพุธเก้านะครับหมายถึงการคะนองปากนะครับมีข้อเสียก็คือดาวพุธหมายถึงการสื่อสารการพูดการเจรจาก็หมายความว่าพอมันสำเร็จแล้วเราก็จะเป็นคนที่ก้าวร้าวนะครับหมายถึงพูดอะไรไม่คิดนะครับพูดอะไรออกมาแล้วมันทิ่มแทงคนอื่นเขาต้องระมัดระวังนะครับสำหรับคนราศีกันเนี่ยเพราะว่าเป็นคนที่ มีวาจาอยู่แล้วนะครับคือดาวประจำตัวนั่นแหละมันจะเสียหายตรงจุดนี้นะครับแต่ว่าโดยแนวรวมเนี่ยดีแต่ระวังเรื่องของคำพูดคำจาแค่นั้นเองแต่ว่าดาว ราหูเนี่ย รอมาแล้ว1ปีเขาเรียกว่าครึ่งปีละเลยอีก1ปีในราศีพฤษภนะครับได้ตำแหน่งนิจ นะครับหมายถึงมาจากภพอริเนาะอริสุภะเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวเกิดขึ้นจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับพระราศีหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในเรือนราหูและราหูมาอยู่ในเรือนสุภะด้วยเนี่ยปัญหาผู้ใหญ่แน่นอนนะครับเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่หมายถึงถ้าเป็นที่บ้านส่วนมากจะเป็นที่บ้านนะครับหมายความว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือพ่อแม่ญาติวงศาคณาญาติที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยต้องระวังหมายถึงมีความสัมพันธ์ที่ ไปในเชิงเสียอย่างเช่นพุธราหูคู่คดีความนะครับมันหมายความว่าจะมีการเดือดร้อนคือไม่ได้เป็นคดีความกันทุกคนนะแต่สูงสุดคือคดีความมันหมายถึงว่าการเห็นไหมมาจากคำว่าพุธเก้าหมายถึงเป็นพินทุบาทคือเรื่องของการพูดดังนั้นเนี่ยพยายามสงบปากสงบคำพยายามพูดน้อยๆอย่าไป พูดจาหาเรื่องอย่าไปพูดจาใหญ่โตโอ้อวดอะไรแบบนี้ครับพยายามพูดในลักษณะที่อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้วิธีการแก้เนาะก็จะเอาตัวรอดได้ทีนี้ดาวพุธราหูหมายถึงเอกสารสัญญาด้วยดังนั้นเนี่ยคนที่จะมีแผนการแต่งงานการจดทะเบียนในเดือนนี้ถือว่าโมฆะไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าอะไรดูเหมือนปกติเนี่ยโอ้คนเกิดลัคนากันดาวพุธดาวประจำตัวเข้าสู่ภพสุภะดีวาสนากำเนิดดีทุกอย่างถือว่า แต่งงานได้คือแนวรวมคือเหมือนถ้ามีดาวพุธเนี่ยกับดาวศุกร์อยู่เนี่ยมันดีมันถือว่ามีความสุขดีนะครับแต่มันมีดาวขัดแย้งคือดาวราหูดาวราหูเป็นตัวเดียวเลยครับที่ขัดแย้งดาวที่จะมาชุมนุมกันใน ราศีพฤษภนี้ซึ่งพุธราหูเนี่ยนะครับบอกเลยว่าถ้าคุณแต่งไปเนี่ยมีเกณฑ์การเลิกมีเกณฑ์การฟ้องหย่าเลยนะครับเพราะว่าพุธราหูคู่คดีความหมายความว่าเมื่ออยู่กินกันไปเมื่อมันละหองละแหงสุดท้ายจะมีการฟ้องหย่าเกิดขึ้นนะครับเป็นลักษณะนี้เลยตามจริงก็ไม่อยากทายนะแต่ว่าไม่อยากให้คุณเนี่ยตกในสถานะนั้นเพราะว่า จะดีกว่าไหมถ้าคุณเลี่ยงบางคนบอกว่าขอเลิกขอยามขออะไรไม่เป็นไรครับขอใหม่ก็ได้ไม่ต้องซีเรียสเรื่องนั้นไม่ใช่ว่าแบบว่าต้องไปขอรอบสองแล้วมันจะดีไหมเป็นลางอย่างนู้นหรือเปล่าลางอย่างนี้เปล่า ลองทำตอนนี้สิรับรองว่าได้หย่ากันแน่มันก็ถือว่าเป็นลางลายแล้วแหละนะครับ ดังนั้นเนี่ย เปลี่ยนดีกว่านะครับรอให้ดาวพุธเนี่ย โอ้แต่ดาวพุธจะรู้สึกว่าจะถอยหลังด้วยนะครับถือว่าร้ายมากๆเลยนะดาวพุธถอยหลังในราศี เนี้ยภพสุภะเนี่ยมันหมายถึงการแต่งงานนะครับหมายถึงการจดทะเบียนนะครับเป็นลักษณะนี้เพราะว่าดาวพุธคุมถึงเรื่องของเอกสารสัญญาหมายถึง ทะเบียนหย่าด้วยนะครับหมายถึงการเป็นทะเบียนนั่นแหละหมายถึงถ้าใครจดทะเบียนเนี่ยจะมีการหย่าร้างถ้าใครมีการแต่งเนี่ยก็จะมีการเลิกราหย่าร้างไปนะครับเป็นลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ยก็ไม่โอเคสำหรับเรื่องของความรักอันนี้พยากรณ์เรื่องความรักไปเลยนะครับและจะมีเรื่องของการกระทบกระทั่งเรื่องของความรักด้วยเรื่องของการวิวาทนะครับเพราะอะไรดาวอังคารเนี่ย มันหมายถึงภพสหัชชะหมายถึงการปฏิสัมพันธ์ไปอยู่ในเรือนพุธนะครับมันหมายถึงการ พูดจาที่รุนแรงพระดาวอังคารหมายถึงการโมโห ว่าเขาเรียกว่าโทสะจริตนะครับในทางโหราศาสตร์เรียกว่าโทสะจริตหมายถึงการทำอะไรด้วยความร้อนรนร้อนแรงนะครับหมายถึงการพูดแบบ ใช้อารมณ์พอมันอยู่ในเรือนพุธเนี่ย นะครับราศีเมถุนนะไม่ใช่ราศีกันนะถ้าราศีกันจะอีกแบบหนึ่งเป็นมหาจักรแต่อยู่ในราศี เมถุนเนี่ยเป็นปลายธาตุลมมันหมายความว่า อารมณ์เหวี่ยงวีนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ไม่นิ่งนะครับกลายเป็นว่าจะเป็นคนไบโพล่านะครับคือมันจะเป็นไบโพล่าในช่วง ระยะหนึ่งนะครับหมายถึง ดีมันก็วิ่งเข้าหาเสียมันก็ไม่เอาเลยมันก็กลายเป็นว่าปฏิเสธไปเลยก็กลายเป็นว่าขัดแย้งในตัวอะไรแบบนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับอารมณ์แล้วก็กระทำการดาวอังคารคือดาวแห่งการ action หมายถึงการกระทำที่รุนแรงด้วยนะครับก็หมายความว่าถ้าโกรธก็เอาจริงเอาจังนะครับก็พลั้งมือได้เลยนะแต่ถ้าเผื่อดีมันก็ทำไปในทางสร้างสรรค์ที่ดีนั่นเองถ้าได้ผลประโยชน์เพราะอยู่ในเรือนพุธราศีเมถุนแปลว่าเรือนผลประโยชน์นะครับดังนั้นเนี่ยต้องระวังตรงจุดนี้ให้มากๆนั่นเองนะครับ ทีนี้ไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อเสียนะข้อดีก็มีอย่างเช่น พุธสุดคู่ธาตุน้ำอย่างที่บอกไปว่าคนโสดเนี่ยจะมีคนวิ่งเข้ามาหาเยอะแยะมากมายนะครับมีคนจีบ ดาวอาทิตย์กับพุธเนี่ยคู่สมพลนะครับก็หมายความว่ามาจาก ภพวินาศนะครับ มีเรื่องปกปิดอีกพูดไม่จริงพูดโกหก คือพุธราหูคือพูดโกหกด้วยนะครับคนที่เข้ามาจีบในเดือนนี้ก็ไม่โอเคคือเดือนนี้ค่อนข้างจะไม่โอเคสำหรับคนราศีกันอีกแล้วคือเมษาก็ไม่ดี พฤษภาก็ยังไม่ดีนะครับ พฤษภานี้ก็ร้ายมากๆเลยเพราะว่าพุธราหูนะครับและดาวอาทิตย์กับดาวราหูกุมกันอีกเป็น สุริยคราสในดวงชะตานะครับหมายความว่าระวังเรื่องของเพศภัย อย่างเช่น ดาวอาทิตย์เนี่ยได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขดีนะมีชื่อเสียงมีความโดดเด่นการแต่งงานก็เป็นความโดดเด่นอย่างหนึ่งแล้วเกิดเพศภัยตามมาได้ด้วยนะครับก็พยากรณ์ไปถึงความรักเนาะส่วนเรื่องของ เพศภัยในที่หมายความว่าโดดเด่นแล้วเป็นภัยพยายามอย่าแสดงตัว สมมติไม่เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานแล้วนะอันนี้หมายถึงว่าการงานหรือความสำเร็จของเราเนี่ย คือสุภะหมายถึงความสำเร็จไง สำเร็จเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้อุจจาภิมุขหมายถึง มีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้หน้าที่การงานที่ดีขึ้นแต่มานำมาซึ่งเพศภัยในทีหลังหมายความว่าเด่นและเป็นภัยอะไรประมาณนี้มันเหมือนตะปูที่งอกขึ้นมาครับเขาจะทุบจะตอกเราลงไปเพื่อให้มันราบเสมอกันคือพูดง่ายๆว่าเราไปขวางทางเขาเราไป ขัดขวางความเจริญของเขาบางคนบอกว่าไม่เห็นขวางเลยอย่างนี้คือคนมันอิจฉาครับมันได้ คือเขาเรียกว่าทำอะไรก็ได้เขาอยู่ที่ลับเราอยู่ที่แจ้งนะครับอาทิตย์ในภพสุภะเนี่ยแจ้ง เราไม่มีทางรู้เลยว่าความลับจะเกิดขึ้นคือสุริยคราสไงหมายถึงว่าการทำอะไรที่ปกปิดทำอะไรที่คือบังกันของดวงดาวอะหมายถึงทำอะไรที่อยู่ข้างหลังเราโดยที่ไม่รู้ตัวและมีภพวินาศเกี่ยวข้องด้วยดาวอาทิตย์คือภพวินาศอยู่แล้วก็หมายความว่าทำอะไรปิดบังนะครับนำมาซึ่งเพศภัยแต่ดาวอาทิตย์เป็น อุจจาภิมุขแล้วอยู่ในภพสุภะหมายความว่าเจียมเนื้อเจียมตัวหมายถึงการปิดบัง คือรู้อยู่แก่ใจรู้อยู่แต่ครอบครัวอย่าไปแสดงออกให้มากความอย่าโชว์พาวโชว์ออฟในลักษณะของพวกวัยรุ่นเขาชอบพูดกันแบบนี้นะครับหมายความว่า อย่าแสดงตัวเมื่อตัวเองโดดเด่นจะเป็นภัยนั่นแหละนะครับก็อย่างดีคือนินทาว่าร้ายอย่างมากคือ การ เขาเรียกว่าใส่ร้ายใส่ความล้มเก้าอี้ล้มตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับต้องระวังตรงจุดนี้เนาะ ทีนี้เรื่องของการเงินบ้างนะครับคนราศีกันคือดาวศุกร์เข้าร่วมเป็นเกษตรยังดีหน่อยที่เป็นเกษตรหมายถึงมีการเงินเข้ามาดีนะเสิร์ชด้วยหมายถึงเงินทองไหลเวียนดีนะครับเงินทองไหลมาเทมาแต่เจอดาวราหูคู่ช้ำเงินอีกแล้วนะครับคู่ช้ำเงินช้ำรักเลย คือมันร้ายแทบจะทุกเรื่องเลยนะครับ เพราะดาวพุธการงานก็กุม ดาวราหูเป็นคู่ที่ไม่ดีนะครับคู่ศัตรูดาวศุกร์การงานนะครับ การเงินก็กุมกับดาวราหูก็แทงอีกแทงเงินนะครับคือบางอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าแทงเงินแทงรักศุกร์ราหูเนี่ยก็หมายถึงช้ำเงินช้ำรักนั่นแหละหมายถึงระวังเรื่องของการเป็น หนี้สินนะครับคือ การลุ่มหลงอะไรบางสิ่งบางอย่างดาวราหูคือการทุ่มเทการ เขาเรียกว่าอะไรจมปลักกับสิ่งที่คิดในสิ่งที่ทำอยู่ในราศีวัวเห็นไหมครับธาตุดินกลางธาตุหนักแน่นมั่นคง ใครบอกอะไรไม่เชื่อเพราะวัวเนี่ยมันดื้อนะครับเป็นราศีที่ดื้อที่สุดใน12ราศีพูดง่ายก็เลยกลายเป็นว่า ใครบอกอะไรไม่ฟังก็ทำมันตามที่ คือดาวราหูความอิสระภาพอยากทำอะไรต้องทำคืออยากได้มันต้องเอาให้ได้ดาวราหูอยู่ในราศีพฤษภนี่แหละเป็นนิจหมายความว่าเกิดเพศภัยเกิดปัญหาตามมาก็แปลว่าอยู่ในภพสุภะแทนที่จะสำเร็จแทนที่จะมีความสุขแต่กลับตรงกันข้ามนะครับก็คือ มันเกิดความผิดหวังเกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็คือศุกร์ราหูคือการพลิกผันเรื่องของความสุขเนี่ยกลายเป็นว่ามันไม่มีความสุขละอะไรประมาณนี้นะครับความสำเร็จไม่เกิดความสำเร็จละประมาณนี้ทีนี้ เรื่องของ ความ การงานเนาะการงานก็บอกไปแล้วอยู่ในภพสุภะอย่างปกติดูมีความสำเร็จมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คือการงานเนี่ยยังโอเคอยู่นะเพราะว่าพุธ พุธอยู่ในตำแหน่งที่ดีเนาะแต่ระวังเรื่องของปัญหาจะตามมาอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับทุกอย่างดูโอเคนะแต่ว่าต้องระวังเรื่องของการกระทำที่มันเกินขอบเขตการกระทำที่มันเกิน กว่าคำว่าพอดีอ่ะอย่างเช่นเรา มีชื่อเสียงมีตำแหน่งเนี่ยเรารู้แต่ตัวเราก็พอแล้วรู้แต่ครอบครัวก็พอแล้วไม่ต้องไปประกาศให้โลกรู้อะไรแบบนี้มันคือการขยายความออกไปมันคือไม่โอเคไงครับเพราะดาวอาทิตย์ของคนราศีกันมาจากภพวินาศแปลว่าต้องเจียมเนื้อเจียมตัวต้องเก็บเนื้อเก็บตัวอย่าโดดเด่นอย่าบอกใครอย่างเงี้ยถึงจะดีเนี่ยมันก็กำหนดมาตั้งแต่พื้นดวงชะตาที่ลงลัคนาแล้วครับในราศีกันเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้นะครับอย่าโดดเด่นตัวผมเองเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่ที่นี่แหละนะครับมันหมายความว่าตัวเราเนี่ยคือผมเป็นคนไม่ชอบความเด่นดังเลยนะ คือไม่อยากมีชื่อเสียงเพราะว่ามากคนมากความมีคนวิ่งเข้ามาหาเยอะแยะมากมายปวดหัวแต่ว่า มันห้ามไม่ได้เพราะตำแหน่งดีก็คืออุจจาภิมุขเราอยู่ที่ไหนมันก็โดดเด่นเองของมันนะอะไรแบบนี้นะครับมันก็ดึงดูดมาเองดังนั้นเนี่ยเราก็แค่ต้อนรับว่าโอเคเจียมเนื้อเจียมตัวนะไม่เด่นไม่ดังไม่อะไรแบบนี้ครับก็คือทำตัวสมถะเนี่ยคือการแก้นะครับต้องเข้าใจทุกอย่างมีทางแก้ไม่ต้องกลัวนะครับเราแค่อยู่ที่ว่าเราหาวิธีแก้ได้หรือไม่ทีนี้เรื่องของความรักก็บอกไปแล้วเนาะความรักของคุณเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีด้วยนะครับอยู่ในเรือนราหูคู่แบ่งครึ่งหมายความอะไร มีเกณฑ์ปันใจนะครับพอดาวราหูไปอยู่ในภพสุภะด้วยนะครับก็หมายความว่า แต่งงานช่วงนี้ไม่ดีนะครับมีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทุกอย่างมันครึ่งๆกลางๆโลเลไปหมดนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีราหูเป็นคู่แบ่งครึ่งหมายความว่าทุกอย่างมันไม่แน่ชัดไม่ชัดเจนและรวมถึงผู้ใหญ่ด้วยนะครับมันอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยดาวอริเนี่ยมันก็แปลว่าผู้ใหญ่มักจะไม่ให้การตอบรับที่ดีหมายถึงมีปัญหาอะไรแบบนี้นะครับจะต้องผ่านผู้หลักผู้ใหญ่ไปก่อนถึงจะสามารถ คือต้องฟันฝ่าอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของความรักไปก่อนถึงจะเจอรักที่ดีได้หรือจะประสบ ความสำเร็จเรื่องของความรักได้ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่เกิดนะครับเจอได้แต่คุณต้องฝ่าฟันคุณต้องกัดฟันสู้ คุณต้องอย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภว่าโชคลาภได้นะแต่ เหนื่อยก่อนนะต้องฝ่าฟันนะอะไรแบบนี้นะครับใครที่เหนื่อยคนที่ไม่ชอบการต่อสู้ดิ้นรนเนี่ยก็พักไว้ก่อนดีกว่านะครับอย่าไปต่อล้อต่อเถียงนะครับเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้อยู่บนโลกนี้เพียงลำพังและเป็นศัตรูกับคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือเป็นคนที่เป็นอุปการะคุณกับเราอ่ะเป็นพ่อแม่เราเนี่ยไม่ได้ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็เนาะ เราก็ต้องวางอะครับชั่วคราวนะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับ เป็นลักษณะนี้ในเดือนพฤษภาคมนี้ดูภาพรวมออกจะดูแย่ไปหน่อยนะครับแต่ทุกอย่างแก้ได้อยู่ที่สติสติมาปัญญาเกิดทุกอย่างสามารถแก้ไขได้เพราะ คนดวงดีแล้วแหละคนราศีกันเนี่ยดวงดีเกิดมามีดาวประจำตัวเป็นดาวพุธแต่เดี๋ยวดาวพุธจะถอยหลังด้วยนะครับในช่วงนี้ก็ระมัดระวังพยายาม มีสติทุกครั้งอย่าลืมสติสติมาปัญญาเกิดสามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆทุกอย่างได้แน่นอนเอาตัวรอดได้แน่นอนเมื่อมีสติดังนั้นเนี่ยนะครับมีสติก่อนสตาร์ทสามารถแก้ไขได้นะครับยังไงก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ